ดอยไดไม่โทได้ กอยไก่ไม่เอกไก่จอยแจไม่โทแจ้ตาได้ไก่แจ้ จอจอไม่โทด้าจอจอไม่โทเจ้าดอยดือไม่โทดื้อ ปอปูไม่เอกผูกกอแอแกตออีตีอเอาเอาปูแกเจ้าดื้อปูแกตีเอา ปอปาไม่เอกป้ากอแอแก ปอปาไม่โทป้ากอแอแกบอยไปปอปาไม่เอกป่า ป้าแกไปป่า เจ้าจำไม่โทเจ้าเอาเอาเอา กอกอไม่โทเก้าออีอีไม่โทอีปอไอไปเจ้าเอาเก้าอี้ไป เจ้าเจ้าไม่โทเจ้าปอปอไม่เอกเป่าปออีปีไม่เอกปีดอยดี เจ้าเป่าปีดี ออาอากอแอแก ดอยใดไม่โทได้ กอไก่ไม่เอกไก่ออูอู อาได้อาแกได้ไก่อู จอจอไม่โทเจ้าปอยไปกอยกีไม่เอกกี่ปอยปีเจ้าไปกี่ปี ออาอากอแอแกจออำจำดอยใดไม่โทได้ดอยดีอาแกจำได้ดี บอยไป ปอปาไม่เอกป่า ดอยใดไม่โทได้ตอตอไม่เอกเต่า ไปป่าได้เต่า